ไฮโซมิจจี้ออกจากโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อย แต่ออกแบบไม่ธรรมดานะ เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยแต่งเครื่องแบบประกบซ้ายประกบขวาไม่ต้องเดินเองมีคนเข็นรถให้โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆพร้อมกับมีเจ้าหน้าที่เนี่ยมาขับรถให้นะแต่ไม่มั่นใจว่ามีรถนำขบวนหรือเปล่านะแต่ไม่ได้พาไปจีบสาวนะครับ พาไปดำเนินคดีแต่เมื่อกี้มันก็ยังคาใจครับว่าวันนี้จะมีเฮลิคอปเตอร์มารับหรือเปล่าผมก็เลยโทรประสานทางเจ้าหน้าที่ครับว่าวันนี้เฮลิคอปเตอร์มาหรือเปล่าหรือว่าไม่มานะมีนกกระจอกเทศไปบินชนกับเฮลิคอปเตอร์หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับนะก็สอบถามไปแล้วก็ ไม่ได้คำตอบอะไรนะครับแต่ก็อ่ะโอเคนะเวลาเพียงแค่3วันเองนะครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็พาไปดำเนินคดีแล้วก็ส่งเข้าเรือนจำธนบุรีเป็นที่เรียบร้อยอ่ะทุกคนกดติดตามไว้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรื่องนี้ตอนจบจะจบลงอย่างไรแล้วจะมีใครเพิ่มเข้ามาอีกติดตามไว้ครับ